รายการปอซ่าเกมเมอร์ทีวีครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เกม ROV เราก็จะมาเล่น เราก็จะมาอยู่ในช่วง PGTV ตบเพื่อนนะครับ ภาค2โอเค ไปกดเริ่มเลย แขกรับเชิญวันนี้คือ นั่นแหละครับ คนในทีมเหมือนกันฮะ คนในทีมเดียวกันครับผม แต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้เล่น ตัวอะไรครับ ผู้ท้าชิคุณได้เป็นคนเลือกครับ ตัวอะไรครับ เล่นตัวเหมือนกันครับ
ยีหน้าไหม
ยีน่า โอเค
ตอนนี้
ได้ ยีน่าก็ยีน่า
บอกบอลเป็นยีหน้า
ฮะ ฟอร์เรนหรืออะไร มึงอยากเล่นตัวอะไรล่ะมึงเป็นคนเลือก
คือด้วยล่ะ
เอาดี เร็วๆดิ ชิบหายกูเกมแน่ๆเฮียกูเล่นฟอร์เรนเนี่ย
เล่นเป็นอ่ะ
เฮียมึงเล่นไปหนีเฮีย เฮียกูโดนไอ้มอสตบเฉย
ตัวอะไรตัวอะไรวะ
เล่นทั้งหมด3 <coughs> 2ใน เล่น2ใน3อุ้ยเชียปลาดอกไม้ไม่โดนจบแล้ว เล่น2ใน3
2 ใน 3
ตอนแรกไอ้มอสเปิดมาไอ้มอสแพ้กู ต่อไปรู้สึกว่ากูแพ้ไอ้มอสมั้งหรือไม่ก็วินแรกกูแพ้ไอ้มอสนี่แหละจำไม่ได้ละ ไอ้ไม่ไม่
เอา
ไม่ อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งกับกู มึงอย่ามายุ่งกับกู กูบอกไปแล้วอย่ามายุ่งกับกู อย่ามากู วิเขียนลืมไปพ่อขอโทษพ่อ ไอ้เหี้ยกูลืมไปพ่อสวดมนต์อยู่
เข้าใจเดี๋ยวกูโต
แม่งเอ้ยเล่นฟอเรนติโนไม่เป็นอ่ะ โถ่เว้ย
กูเล่นเป็นไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์มึงโล่ตันกูโล่ไม่ตันอ่ะ แค่นี้ก็รู้แล้ว
ดูจาก skin มึงก็รู้ว่า
ไอ้สัตว์กูมี skin แทบทุกตัวฮัลโหล กูแค่มีแค่ skin เฉยๆ อ้าวแล้วงานเข้ากูแล้วปาดอกไม้ไม่โดน
มึงมีเมียปีไหมสัตว์
ไม่มี
เหี้ยตายแม่งกระบอกแตกเลย
ไอซันแม่งตะโกนอะไรของมันวะ
บอลดูมา
เยสเยสมีเต้นว่ะมีเต้นว่ะ อุ้ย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 ห้ามอ้างห้ามอ้างห้ามอ้างเฮ้ยตอนนี้
ไอ้สัตว์ตะโกนอะไรวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแพ้แน่เลยเนี่ย win แรกไอ้สัตว์ win ต่อไปเดี๋ยวกูต้องท้าแม่งละ ถึงเวลา win ต่อไปถ้ากูแพ้ win ต่อไปกูจะเลือกตัวที่กูถนัดที่สุด ฮิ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 
มึงหยิบเช็คมากูหยิบฟอร์เรนก่อน
ไอสัตว์เล่นตัวเดียวกันฮัลโหล โอ้ยเชี่ยงานเข้าเรียบร้อย GG ไอ้เหี้ย 3-0
ไอ้ปอนกูนำแค่ 2-3 ทีเองนะ
no 3-0 no เหี้ยเป็นสกอร์ที่ยับที่สุดตั้งแต่ที่กูเคยเล่นมาแล้ว
มึงโดนกู4-0ไม่สัตว์ มึงจะหน้าปอนปอนสูงนะ
มันเป็นแค่ตอนต้นเกมเท่านั้นแหละเหี้ยของกูเนี่ยสกอร์แบบนี้ต้นเกมกูเพิ่งเคยเป็นเนี่ย
แอนที่ตกไอ้สัตว์เสือกบวกไอ้ที่คือไอ้สัตว์
ไอเทมตามแต่บวกอะครับ
ไม่ใช่เป็นกู
ไม่พูดเยอะไอเทมตามแต่บวกอะ ไอ้เหี้ยซันมันเป็นอะไรของมันวะ
เออหัวแตกหนึ่งแล้วมันไม่
อุ้ยเชี่ยติไม่โดน เรียบร้อย GG ละเรียบร้อย GG ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอกัน win ต่อไปเดี๋ยวรู้กัน win ต่อไปอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่ไอ้สัตว์
เดี๋ยวรู้กันครับผม win ต่อไปเดี๋ยวก็รู้ครับเดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ <laughs> กูเลือกไปแล้วถ้ากูแพ้กูเลือกไปแล้ว
เล่นซูเปอร์แมนไอ้สัส
ซุปเปอร์แมนแต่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 
ไอ้เหี้ยปองอยู่
ขยะ
ไอ้เหี้ยทำไม่ให้กูเข้าห้องนอนไอ้สัส กูเจอไอ้เหี้ยปอนอีกแล้วไอ้สัสตี
มึงแพ้กูแน
เออกูไม่ว่าไอ้สัส่ รู้จักโลกก็ต่างไอ้เหี้ย
ไม่ต่างกันมาก
ไอ้ปอนเอาตรงไหมเมื่อกี้ฟอเรนกูอัดคลิปไปด้วย
อัดไปเถอะ
เดี๋ยวนะเนี่ยกูก็อัดอะมา
เอาดิก็มาดิ สนุกละงานเนี้ย
แป๊บนึงนะ
อะไรอะไรอะไรอ่ะ
ไข่ไว้สัก
กูจะถ่ายโดนหรือเปล่านี่แหละคือปัญหากูไม่ได้เล่นนานมากซูเปอร์แมน
อยากกับกูเล่นทุกวันอะไอ้เหี้ย
กูเพิ่งกลับมาเล่นเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอา
ซูเปอร์แมนโดน buff ซูเปอร์แมนโดน buff เรื่อง skill หนึ่ง แต่จะโดน nerf เรื่อง damage
skill หนึ่ง
จะโดน nerf เรื่อง damage กูขอละกันเลือดอะ
ใครนะ คุณไหนสัตว์
ไอ้เหี้ย damage มึงแรงไปปะเนี่ยมึงเอา rune จะก่อร้อยมาใช่ไหมให้กูเดา
กูเอารูนคีมา
แม่มึงไอ้เหี้ยซูเปอร์แมนขี้ไอ้สัตว์
ไม่เคยเห็นไหมสัตว์ติดขี้ 100% อ่ะ
มึงไปเล่นกับ ไอ้ซันนะซูเปอร์แมนขี้อ่ะ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ย
เราอยู่เดี๋ยวนี้กูเล่นซูเปอร์แมน
ใช่เหรอไอ้เหี้ย ไอ้
เฮ้ยไอ้ นี่คือไอ้สัตว์วิ่งวนไปวิ่งวนมา
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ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 
เอ๊ะเอ๊ะกูไม่ให้ไปไหนครับเอ๊ะเอ๊ะ
อ้าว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 พลาดไปหนึ่งจังหวะครับผม
เอ๊ะกูไม่ให้บินกูไม่ให้บินกูไม่ให้บินคุยกับกูอะกูไม่ให้บิน
ไปหนึ่งจังหวะครับ
เอ๊ะเอ๊ะมึง
เอาว่ะเอาว่ะซูเปอร์แมนพลาดไปแล้วครับหนึ่งจังหวะ
มึงไม่ต้องบิน
เฮียมึงกลับมาให้กูบินจริงจังปะเนี่ยดา
เครื่องมึงตกไปไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยงานเข้าว่ะ งานเข้าว่ะเล่นซูเปอร์แมนโดนกดว่ะเฮ้ย เฮ้ยรู้จักก่อร้อยแน่เลยจังหวะนี้ damage ก็เยอะกว่า เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะซูเปอร์แมนกูจะแพ้แบบนี้เหรอ เดี๋ยวกูต้องร้องขอชีวิต
มึงอยากไม่ต้องบินป่ะมึงไม่ต้องบินอ่ะมึงก็ได้ว่ามึงไม่ต้องบินอ่ะ
เอา
มึงบินอ่ะ
คือเราไม่เข้าใจว่านายเอาเซตของเลนดักสเลเยอร์มาทำไม
เหมืองกู
พี่ปอนครับปอนครับ
เอ้ยเอาไปไอ้ชิปอนไอ้ชิปอนไอ้ชิป อนไอ้เหี้ยปอนไอ้เหี้ย
กู ไม่ยอมกูไม่ยอมกูไม่ยอมโดนผลักหรอกกูไม่ยอมโดนผลักหรอก
พ่อมึง มึงบอกไอ้เหี้ยเอ้ย
กูไม่ยอมหรอก
คำสัญญาว่าจะไม่ไปไหน
มึงไม่ต้อง
รับรอง
เฮ้ยเงียบกัน
กูไปก็ได้ กูไปก็ได้
ไอ้ปอนอัดอยู่ ควาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนับว่าชิวๆไปชิวๆไปช่องเราเป็นสายชิวอยู่แล้ว
สายคิวมึงไม่ต้องไอ้เหี้ย
อ้าย
มึงบอกกูเล่นซูเปอร์แมนสาย offlane ใช่ปะแค่กูเล่นสาย roam เมื่อไหร่ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยถ้าให้กูเล่นโรมมิ่งคือยังไงกูชนะขาดลอยสัตว์
ปึ๊บ ปึ๊บเฮ้ยไอ้เหี้ยโลอุ้ย
อ้าวอ้าว slow ไปดิ slow ไปดิ slow ไปดิ
ไอ้สติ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  เฮ้ยไอ้ปอนยาไอ้ปอนยาพ่อรักสโลเหรอไอ้สัตว์ มึงไม่ต้องบินเหมือนกัน ไอ้ปอนไอ้ไหน
ไอ้เหี้ยด่าได้ไอ้สัตว์เรียบร้อยเรียบร้อย
มึงไม่ต้องมึงไม่ต้องมึงไม่ต้อง
เรียบร้อยกูแพ้แน่เลยดากูร้องขอชีวิตขอชีวิต ขอชีวิต
กูอาจจะแพ้แต่เนี้ยกูแพ้เหมือนกัน
ขอชีวิต
แอนแอนแอน
ดากูขอชีวิตโกสาโกสาไม่ร้องขอชีวิตนะ
เขากันว่าเว้ยถ้าถูกนักแข่งด้วยกันอ่ะการไม่อ่อนข้อเขาเรียกว่าเป็นมารยาทเว้ย
เบาๆนะ เงียบเลยนะ
อ๋อไม่ง จังไว้สัตว์ กูเจาะไม่เข้านะ
อ้ายา
อย่าไอ้สัตว์ไอ้ชิปดีนะกูบอกดีนะไอ้เหี้ยปอนไม่มีไถไม่มีอันตีอ่ะถ้ามีอันตีกูว่ากูตายดอง100%ไอ้เหี้ย
ยา
เนี่ยมึงยาคือไอ้สัตว์คือ ไอ้เหี้ยนี่ดิ ยาไอ้เหี้ยปอนไอ้เหี้ยปอนไอ้เหี้ยปอน
มึงคึกเหรอ มึงคึกเหรอ
ไอ้สัตว์คือไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
คึกเหรอคึกเหรอคึกเหรอ
มาแล้วกูได้
คึกเหรอคึกเหรอมึงก็ไม่ต้องบิน
มึงไม่ต้องบินไอ้สัตว์ ไอ้ กูหักโลอยู่เหรอ
<laughs>
ไอ้ป้ออยู่ไหนวะอ๋อไอ้สัตว์ เอาไอ้ขี้ไม่ต้องบินไอ้สัตว์
อะไรกูใช้ skill ไปแล้ว
ให้ตายดีกว่า
กูใช้ skill ไปแล้ว
ถ้าเจอขนาดนี้ฆ่ากูตายเลย อุ้ยไอ้เหี้ยกูเจอไอ้เหี้ยนี่อีกอะอย่าไอ้เหี้ยปอนไอ้เหี้ยปอน
อะไรเหรอ
ไอ้เหี้ยปอนไอ้เหี้ยปอนอุ้ยไอ้เหี้ย
อ่ะเอาเลือดไปเอาเลือดไปเอาเลือดไป
เอาจอบกูเข้าเอาจอบกูเข้ากูเอาเรื่องกูได้กูตีป้อมก็ได้อะตีป้อมก็ได้
เอาเลือดไป
แน่เอางงเอางงเอางงเอาไอ้งงเอางงไอ้เหี้ยไอ้จอบกูเข้ากูก็สงสัยอยู่แอน
เอาเลือดไป
แอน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 กูหักอย่างบ้าเลยมากูหักอย่างบ้าเลยมากูหักเลยอะ
อ่ะผลักไปนะอ่ะผลักไปผลักไปอ่ะ
ทีก่อนกูแอบกู
อ่ะผลักไปผลักไปผลักไป แอ
ไอ้บอสหลอดกูเต็มอ่ะ
น ไอ้เหี้ยแม่งเต็มอ่ะ ไอ้เหี้ยคือมันเต็มอ่ะฮัลโหล
ถ้ามันเต็มกูก็ยังไงกูก็พาได้
ไอ้เหี้ยคือหลอดมันเต็มก่อนอ่ะ
แต่ตอนนี้มีวาร์ปนะไอ้เหี้ย
โหเหี้ยกูแพ้ไอ้สัตว์ไม่นะขนาดไอ้มอสกูยังมีเลขหนึ่ง
ปื๊ด อุ้ยไอ้ชิปบอลเกิดไอ้เหี้ย แอนกูวิ่งพี่ตูนเจ้าพี่ตูนนะเออพี่ตูนอ่ะ
อ่ะเอาเลือดไป
ไอ้ขอบคุณเพื่อนดูนะทำกูนะแหมเนี่ยกูวิ่งแบบนี้ไง พี่อยู่ที่ไอ้บอลกูวิ่งอยู่ที่ไอ้บอล
ได้ไม่เป็นไรนะก็ขอจบคลิปเพียงนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์อย่าลืมคอมเมนต์ครับว่าชอบคลิปนี้กันบ้างหรือเปล่าไม่เป็นไรครับมันต้องมีการล้างแค้นแน่นอนครับผมหลังจากวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ
2-0